เอ็นดูแม่ ไม่ได้เอ็นดูแม่เอ็นดูลูกเอ็นดูพ่อ
พ่ออิ่มนานละ เออแม่ก็อ้วน
โอเค ไม่แปลก
แม่หลังคลอด
ไม่ มันคลอดนานแล้วบู
เขาบอกว่าลูกนิดๆแม่เลยจะเอาออกสักที
ลงเพจได้ปะล่ะลงเอาไปลงเพจได้ไหม เออ ตามตา
ก็ถ้านอน
เรี่ยวมีแรงอยู่ มีเรี่ยวมีแรง ไม่รู้ใครเนี่ยเหมือนจับลิง ลิง
ทุกวันไหนมี
น่าเกลียด
เนี่ย
เป็นไรเนี่ย
แม่
หมดแรง
หมดแรง
ไปดูพี่หน่อย อย่าไม่ไปแล้วอะ เมื่อก่อนครับถ้าใครจำได้ตอนที่เราเด็กๆอะ ผลักแล้วก็เห็นพุงแดงในท้องอันนี้ผลักไม่ไปแล้วอะ เฮ้ย มันจะมีอยู่คลิปนึงตอนเกิดใหม่ๆอะที่ทำ
ไม่ถึงแม่ก็
แต่อันนี้แบบ
โอ้ย
ไป
ตรงนั้น อ๋อตรงนั้น นี่เดี๋ยว ไอ้ต้นมาไปข้างล่างอ่ะ ข้างล่าง
ไม่บังเหรอ
สองน้อยให้น้องได้ยินหน่อย